ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเด่นรัฐบาลไทย 62 งวดแล้วยังไม่หลุดเนาะค่ะ โต๊ะกับโต๊ะหลุมนะคะ พี่น้อง บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะ เฮาโฟกัสไปที่แนวทางนะคะ คนเฮาต้นทุนบ่คือกัน เลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำดีมีประโยชน์ต่อสังคมได้เนาะค่ะ บางท่านเพิ่นก็จะบูลลี่คนที่ดูเหมือนด้อยโอกาสนะคะ จั่งเฮาเห็นในสังคมเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาต้นทุนบ่ท่อกัน เลือกเกิดไม่ได้ค่ะพี่น้อง สิ่งใดที่เฮาซอยเหลือกันได้ก็ซอยๆ กันไปเนาะ บ่มีผู้ใดอยากเกิดมาจนจักคนนะคะพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากเกิดมาจน สิ่งใดที่เฮาเฮ็ดแล้ว คนรอบกายเรามีความสุข แล้วตัวเราเองก็มีความสุข จงเฮ็ดไปเถอะค่ะ คนเฮาบ่รู้จักว่ามื้อจะไปจากกันมื้อใดเนาะ รู้แต่มื้อเกิดนะคะ สิ่งใดทำแล้วมีความสุข ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ก็ขอให้ทำไปนะคะ ก็ไปแนวทางสูตรนี้ เฮาจะไปเบิ่งชุดเด่นบนล่างรัฐบาลไทย แอดว่าแอดลงแล้ว เอฟซีว่าบ่ทันได้ลง แอดลงให้ก่อนแน่ว่าซั่นนะคะ เฮาก็จะลงให้เลย ชุดที่เดิน 62 งวดแล้วยังไม่หลุดนะคะ ก็ขอให้เดินต่อเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอให้เดินต่อ สำหรับสูตรลาวพัฒนาล่างเม็ดเดียวนะคะ เมื่อคืนนี้แอดเข้าไปเบิ่งช่อง เอ่ยได้นะคะ เอ่ยได้ ช่องใหญ่ช่องหนึ่งนะคะ เห็นเพิ่นเอาแนวทางเลขล่างของแอดไปลงเนาะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ บ่ได้แพง เอาไปเถอะ เอาไปแล้วถ้ามันเกิดประโยชน์กับคนหลายๆ คนน่ะ ยินดีเลยค่ะนะคะ ยินดีเลย แล้วก็ขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้เดินต่อ เมื่อกี้ก็มีโอกาสได้คุยกับช่องน้ำเชียร์อยู่นะคะ เอาไปเลยพี่น้อง เอาไปแล้ว อย่าเอาไปทำร้ายคนอื่น เคยแต่กี้จะมีเอฟซีผู้หนึ่งเนาะ อันนี้ไม่ได้เหมารวม มีแค่คนเดียวนั่นแหละ เขาจะเอาไปทำอะไรยังไงไม่รู้ คือเขาจะเอาแนวทางนี้ไปหลอกเอฟซีว่าเป็น เขาเหมือนกับว่าเขาจะเป็นแอดมินประจำช่องแอด แล้วก็เขาจะเรียกเก็บเงิน แอดบอกไว้ตรงนี้เลยว่าแอดทำงานคนเดียว มีอะไรคือแอดจะพูดสื่อสาร ไม่มีเม็ดเดียวสองเม็ดนะคะ มีเท่าไหร่แอดจะเอาลงให้หมดนะคะ บ่มีกัก แล้วก็บ่มีเรียกเก็บหลังบ้านนู่นนี่นั่น จั่งซั้นจั่งซี้ พี่น้องฟังไว้ตรงนี้เลยนะคะ มีเท่าไหร่เทลงให้หมดเลย หน้าตักเลยให้เอฟซีพี่น้องนะคะ บ่มีกัก บ่มีเม็ดหนึ่งสองเม็ดนอกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปหลงเชื่อเขาเด้อนะคะ ถ้าแนวทางเขาเนี่ยจะมีได้ยินมาแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีเอฟซีใจดีส่งเข้ามาให้ดูแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแอดจะเอาลงหน้าช่องทางช่องเฮา ไม่ว่าจะเป็นทางแอปแดงหรือว่าทางเฟซหลักเนาะค่ะ แอดก็เอิ้นบ่ถืกนะคะ จักสีใดเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแอดมีแต่ความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจที่อยากจะให้จริงๆ บ่ได้เรียกเก็บ บ่ได้อิหยังทั้งสิ้น เพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุด ใช่ว่าจะเดินอย่างเดียว อย่างเด่นล่างตัวเดียวลาวพัฒนาเดินมา 7-8 มื้อนั่น วันนี้ให้ดูดีๆ นะคะพี่น้อง เพราะว่าเขาเดินมายาวแล้ว มีสิทธิ์หลุด เอาแอดคือเว้าบ่เป็นมงคลแท้ แอดจำเป็นต้องเอาความจริงมาบอก มาให้สติกัน พี่น้องให้สติแอด แอดให้สติพี่น้องนะคะ ไม่มีสูตรใดเลยที่เดินแล้วไม่หลุดนะคะ เฮาเบิ่งไว้เป็นแค่แนวทาง ดูไว้เป็นแค่แนวทาง ทุกสูตรมีเข้ามีหลุด แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อเขาว่าเขาเป็นแอดมินช่องจั่งซั้นจั่งซี้ ช่องเฮาช่องน้อยๆ แอดทำงานคนเดียว มี 2 เม็ด 5 เม็ด เอาเทลงหน้าตักหน้าจอให้พี่น้องเบิ่งหมด อย่าไปหลงเชื่อเขา ไม่มีเลยหางเดียวสองหาง หรือว่าเด็ดๆ หางเดียวจั่งซี้ เขาตั๋วเด้อพี่น้องนะคะ ก็จักสิว่าจั่งใด ห้ามเขาเจ้าบ่ได้ก็มาเว้าบอกสู่พี่น้อง FC ฟังเนาะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ หัวข้อของเฮากะเน้นตลอดนะคะ เน้นตลอดว่าเป็นแค่แนวทาง แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เบิ่งดีๆ เด้อค่ะ เฮาไปเบิ่งสูตร อาจจะม่อมจักหน่อยเพราะว่าหมึกมันซึมใส่กันเนาะค่ะ ติดบนล่างเดินยาวๆ 62 งวดยังไม่หลุดนะคะ งวดนี้ถ้าเราผ่านก็จะเป็นงวดที่ 63 FC ว่าแอดเว้าภาษากลางนำแน่ บ่รู้ภาษานำว่าซั่น เว้าหลายบ่ได้มันจะตกเนาะค่ะ ภาษาพ่อแม่นี่มันเว้าง่าย มันเป็นภาคพื้นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คันถ้าปล่อยให้เว้ายาวๆ ก็สิแคดแลดตกออกมาคือเก่านั่นล่ะเนาะ งวดที่แล้ว งวดก่อนหน้านี้แอดลงนะคะ ก่อนหน้านี้แอดลง 678 เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เดินจริง FC ที่ตามสูตรนี้มีเยอะมากนะคะ FC ที่ตามสูตรนี้มีเยอะมาก ถัดขึ้นไปแอดวาง 678 6 มาเทิงหลักร้อย เทิงหลักหน่วย เทิงหลักสิบล่าง 696 61 นะคะ งวดที่แล้วแอดวางไว้ที่ 901 ผลมาที่ 898 ก็เข้าที่บน งวดนี้ได้ 4 5 6 พี่น้องมักบ่ เป็นตามาบ่พี่น้องว่านะคะ แคปไว้นะคะ แคปไว้ ชุดนี้จะมาควบคู่กันกับชุดตารางละ ตารางบนล่างนะคะ ตารางบนล่างเป็นชุดประกบนะคะ พี่น้อง เป็นชุดประกบกัน งวดนี้ งวดที่แล้วประกบบ่ผ่านนะคะ ประกบไม่ผ่าน บ่ผ่านเฮ็ดจั่งใดล่ะแอด มันหลุดค่ะ บ่ผ่านก็คือหลุดเนาะนะคะ มันแอดคัดออกไปไว้ไสเนาะบัดนี้ มันบ่ผ่านงวดที่แล้วนะคะ คือหลุดนะคะ อ๋อ นี่ไงนะคะ นี่ไง เป็นชุดตารางมาได้บนล่าง เดินมายาวๆ เพิ่งจะหลุดงวดที่แล้วนะคะ งวดว่างหันเฮาว่าง 1 2 3 ไม่มีติด หลุดหนึ่ง เดินยาวมากนะคะ เดินยาวมาก ที่นี่งวดนี้ได้ 5 6 7 ค่ะ ชนกันที่ 5 กับ 6 ว่าเท่านี้นะคะ ชนกันที่ 5 กับ 6 ตอนนี้ 5 กับ 6 แอดจับตาเอาใจใส่ไว้ที่เม็ดเดียว คือแอดจะบ่เว้าหลายโต เพราะว่ามันจะหลายแนวทางหลาย เพิ่มภาระให้พี่น้องนะคะ เพิ่มภาระให้พี่น้อง คือฟันไว้ก่อน 6 เม็ดเดียวนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าแนวทางเรายังทำไม่ถึง 50% ขออนุญาตเฮ็ดสูตรไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดสูตรไปก่อน สองสูตรนี้ชนกันที่เลข 5 กับเลข 6 สิเดินต่อบ่ สำหรับสูตรนี้เดินมา 62 งวดแล้วยังไม่หลุด โฟกัสได้ที่สูตรนี้ งวดนี้อย่าหลุดเด้อล่ะเนาะค่ะ โฟกัสไปอย่าหลุดเด้อปู่เนาะค่ะ ชนกันที่เลข 5 กับเลข 6 นะคะ เอา สำหรับคลิปนี้กะเดินทางมาท้ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ หมานๆ โชคดีมีชัย จงเป็นของพี่ของน้องทุกท่านนะคะ สำหรับสูตรนี้ ทางช่องน้ำเชียร์เพิ่นก็ขอคือกัน แต่แอดขออนุญาตลงของเจ้าของก่อนเนาะค่ะ บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เป็นสะพานบุญ เป็นหยังช่องเจ้าของมีอยู่คือจำเป็นต้องแบ่งปันไป บ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้อง เฮาเอาอานิสงส์เป็นช่วยกันเป็นสะพานบุญ จังหวะที่โอกาส หรือว่าดวงเฮาสิ้นชะตาเฮาจะไปเป็นท่าใดกะ เพิ่นลิขิตไว้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้การให้ในสิ่งที่ดีมีประโยชน์กับคนอื่น เฮาก็จะให้ ส่วนให้ไปแล้วถ้ามันหลุด แอดก็ต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องนะคะ แต่แอดเชื่อว่าการที่เรามีความบริสุทธิ์ใจต่อกัน แล้วก็ให้สิ่งที่ดี ให้กัน มันจะมีความสุขทั้งคนให้และคนรับนะคะ มันจะต้องเปิดรับกันทั้งผู้รับผู้ให้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว ขอยุติไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า วันนี้เราไปเจอกันกับลาวพัฒนา เด่นล่างตัวเดียวแอดลงให้แล้ว ขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้เดินต่อ เดินมาตัวเดียวเดินมา 7-8 งวดแล้ว งวดนี้ระวังนะคะ ระวังดีๆ ดูดีๆ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ